โอเคเราสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชา <coughs> เกม7บาปอีกรอบนะฮะ เล่นทั้งวันเลยนะครับ เพื่อต้องการสุ่มนะฮะ สุ่มริมูรุหรือมิริมก็ได้นะฮะ ออกมาตัวหนึ่งช้าไอ้ลา โอเคนะ จัดไปเลยครับ30ชุดนะฮะ ใช้เวลานะฮะ ทำอย่างยาวนานฮะ ทำภารกิจทำเชื่ออะไรก็ตามนะฮะ โอเค จัดเลยนะฮะ ลุย ขอร้องออกมาเถอะกราบแล้วนะ ทำไมมันเท่จังวะ ผมยังดูไม่ออกเลยมันคืออะไรวะเนี่ย ว้าว อย่างเท่โดนปีศาจ ปีศาจหัวไหม้ระเบิดตาย เฮ้ย มี เฮ้ย ทำไมมันมีสีรุ้งวะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวบ้าเลยวะเนี่ย What the fuck อ๋อ ไอ้ลุงแก โอ้ยอะไรวะนี่แชมเปี้ยนไทซู ราจริงๆจะ ผมมีแล้วครับ ในระดับ SSR มีแล้ว <coughs> โอ้โห โอ้ย ตัวนี้มีอีกแล้ว เองเอามาทำไมเยอะจังเนี่ย อู้ ไอตาที่แล้วแม่งก็เป็นตัวลุงนู่น ตานี้ก็เป็นผู้หญิง โอ้โห จบเลย จบแล้วนะฮะ คงไม่เหลืออะไรแล้วแหละ โอ้โห ทำไม ผมดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ทำไมผมสุ่มไม่ได้เลย